Benz C180 นะครับ W204 นะครับกุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจนะครับ เงียบ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ ผมได้ถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาทำ1-2 ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะรื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากพวงมาลัยล็อกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์นะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดทำให้ครบหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานปกตินะครับ ล็อกเปิดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ รถลูกค้าท่านใดมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ขึ้นเฉพาะจอกลาง ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ทั่วไทยนะครับ